เดือนมีนาคมนี้ลัคนาราศีเมษมีดาวย้ายสำคัญที่ส่งผลกับคุณตั้งแต่เรื่องของตัวคุณเองนะครับความเสียหายในชีวิตของคุณครับแล้วก็โชคลาภของคุณด้วยครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายในเดือนมีนาคมที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวดวงแรกนะครับที่ย้ายเข้ามาแล้วส่งผลในเดือนมีนาคมนะครับก็คือวันที่สองมีนาคมครับก็คือหมายเลขเก้าครับเนปจูนหรือว่าเกตนั่นเองนะครับดาวดวงนี้เนี่ยเข้ามาส่งผลในตำแหน่งโชคลาภครับส่งผลตั้งแต่วันที่สองมีนาคมถึงวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเกตของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็จะส่งผลยาวนานประมาณหกสิบวันนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยโชคลาภในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาจากที่ไหนไกลครับก็มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับเพราะว่าหมายเลขเก้าเนี่ยหมายถึงสามเรื่องสำคัญครับก็คือเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับความทันสมัยนะครับอย่างระบบ เอ ไอ ในยุคปัจจุบันแบบนี้นะครับก็ถือเป็นเลขเก้าเช่นเดียวกันนะครับและในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นยุคเก้าด้วยนะอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของประเทศนะครับความเชื่อนะทางศาสนาต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหมายเลขเก้านะครับอันนี้ก็ให้เป็นความรู้พื้นฐานสำหรับท่านที่มาฟังนะครับทีนี้เข้ามาในตำแหน่งโชคลาภแบบนี้นะครับสิ่งที่จะให้โชคให้ลาภเราก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะครับแต่ละท่านเนี่ยก็คงจะมีครูบาอาจารย์นะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถืออยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปกราบไหว้บูชาขอพรนะครับเพื่อให้มีโชคนะครับได้ส่วนใครที่ไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดท่านหนึ่งนะครับเป็นประจำนะครับก็อาจจะได้โชคจากทางไกลนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าหมายเลขนี้มันหมายถึงเรื่องของต่างประเทศด้วยดังนั้นเนี่ยก็อาจจะหมายถึงโชคที่มาจากแดนไกลก็ได้นะครับหรือนะครับในบางคนนะครับก็อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับแล้วก็ได้โชคได้ลาภกลับมานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเวลาสองมีนาคมถึงวันที่ยี่สิบแปดเมษายนครับทีนี้หมายเลขเก้าเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขเก้าเองเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกับหมายเลขอะไรเลยดังนั้นเนี่ยในพื้นดวงเดิมของเรานะครับในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยที่ตำแหน่งราศีกุมนะครับตำแหน่งช่องราศีกุมนะครับหรือว่าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือตำแหน่งบริเวณเอ่อสองนาฬิกานะครับที่เลขเก้าเข้ามาเนี่ยนะครับในช่องช่องนี้ครับถ้าเรามีดาวอะไรอยู่เนี่ยเก้าจะมากระทบมันก็จะเกิดเหตุการณ์ได้ตั้งแต่เก้าสิบไปจนถึงเก้าสิบเก้านะครับรายละเอียดปลีกย่อยเหล่านี้เป็นสิ่งที่นักพยากรณ์เนี่ยใช้ในการพยากรณ์รายบุคคลแบบเจาะจงนั่นเองดาวดวงที่สองครับก็คือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์หมายเลขหกเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายครับแล้วก็ส่งผลตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายเนี่ยก็แน่นอนครับก็จะเกิดความเสียหายกับสองเรื่องนี้เป็นหลักซึ่งจะเป็นเรื่องใดๆนั้นเนี่ยในรายละเอียดแต่ละคนเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับก็คือไม่มีใครเหมือนกันหรอกครับการดูดวงโดยใช้ ราศีลัคนาราศีนะครับแล้วก็ดูจากดวงดาวเนี่ยมันคือสถิตินะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราฟังนักพยากรณ์บอกเนี่ยนะครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพกว้างภาพใหญ่นะครับแต่ว่าในภาพรายละเอียดหรือว่าในภาพเจาะลึกเนี่ยเราจะต้องดูเจาะลึกเป็นรายบุคคลไปนี้ตำแหน่งนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับของดาวศุกร์เนี่ยเอ่อเป็นตำแหน่งที่อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นครับบางคนเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการเก็บเงินไม่อยู่หมุนเงินไม่ทันหรือมีเรื่องให้ต้องใช้เงินนะครับบางคนก็จะช้อปปิ้งเพลินนะครับหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีรายจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับอาจจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับในชีวิตรักก็ได้นะครับหรือนะครับบางคนนะครับก็อาจจะมีความเสียหายในเรื่องความรักเกิดขึ้นได้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมดอาจจะเกิดขึ้นแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าดาวเนี่ยมันได้ทำงานตามหน้าที่ของมันแล้วนะครับมันเข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยแน่นอนครับเขารับหน้าที่มานะครับเขาก็ต้องมาทำหน้าที่ของเขาเราเนี่ยในฐานะมนุษย์ปุถุชนเนี่ยที่ยังมีสติมีชีวิตนะครับเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือนะครับเตรียมพร้อมรับมือสิ่งที่ตั้งน่ากังวลหน่อยก็คือว่าในตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยมีหมายเลขเจ็ดอยู่หรือว่าใครเนี่ยมีหมายเลขศูนย์อยู่อย่างเงี้ยนะครับมันจะมีการกระทบกันนะของการมาจากดาวศุกร์โดยการจะเกิดดาวที่มาอยู่ร่วมกันก็คือดาวศุกร์เป็นดาวโคจรนะแล้วก็เลขเจ็ดเนี่ยหรือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวจริงในพื้นดวงแบบนี้ก็จะเป็นหก เจ็ดนะครับใครที่มีเลขศูนย์เนี่ยก็จะมีศุกร์เป็นดาวโคจรนะครับเลขศูนย์เนี่ยเป็นดาวจริงในพื้นดวงก็จะเป็นหกศูนย์ อย่างเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดที่น่ากังวลมากขึ้นนะครับเพราะว่าหก เจ็ดเนี่ยมันแปลว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับทั้งเรื่องเงินและก็เรื่องความรักส่วนเลขศูนย์เนี่ยเป็นดาวมฤตยูนะครับหรือว่ายูเรนัสนะครับหกศูนย์เนี่ยมันแปลว่าคู่เงินรั่วนะครับก็แปลว่าอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ทันตั้งตัวนะหรือว่าเกิดการพลิกผันเกี่ยวกับเรื่องความรักได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยถามว่าแล้วมันจะมีดาวที่ช่วยบรรเทาเบาบางไหมก็ต้องบอกเลยว่ามีครับเหรียญมีสองด้านนะครับเรื่องของดวงดาวก็จะมีสองความหมายเสมอนะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลขสามอยู่คุณมีเลขสองอยู่หรือว่าคุณมีเลขเก้าอยู่มันก็จะกลายเป็นหก สองนะครับหก สาม หก เก้าแบบนี้นะครับความหมายของคู่เลขนะคู่ดาวที่เป็นหก สอง หก สาม หก เก้าเนี่ยเป็นความหมายที่ดีนะครับแต่มันเจอกันในช่องความเสียหายถามว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นไหมมีครับแต่ว่ามีไม่มากนะครับหรือมีแล้วเนี่ยมีส่วนที่จะทำให้มันไม่ได้กระทบกับชีวิตเรามากจนเกินไปก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องปกติที่มีได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะคลี่คลายไปได้ในทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีสติรู้ทันไว้นะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวขาประจำนะครับประจำเดือนนะก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งก็ย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิ สี่ เมษายน ก็ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวขาประจำเพราะว่าต้องย้ายทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งและก็ไม่มีการเดินผิดปกติด้วยนะครับก็หมายความว่าเดินตามระยะเวลาแบบนี้ตลอดนะครับอาจจะมีเหลื่อมกันบ้างวันสองวันนะเพราะว่า รอบการเดินของดาวอาทิตย์เนี่ยหนึ่งช่องเนี่ยสามสิบวันนะครับสิบสองช่องก็สามร้อยหกสิบวันแต่ว่าปฏิทินมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วก็ทุกสี่ปีก็จะมีสามร้อยหกสิบหกวันเศษที่เหลืออยู่ห้าวันหกวันตรงนี้แหละครับทำให้การเคลื่อนที่ของดาวอาทิตย์เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยก็จะไม่เท่ากันอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนครับว่าการแบ่งราศีที่นักพยากรณ์ใช้เนี่ยเขาก็ใช้ดาวอาทิตย์นี่แหละครับแล้วเขาก็แบ่งตามปีปฏิทินแต่ละปีที่นักพยากรณ์เลือกใช้แตก ดังนั้นเนี่ยเราเลยอาจจะเคยสังเกตเห็นได้ว่าทำไมการแบ่งราศีของนักพยากรณ์แต่ละคนใช้วันไม่เท่ากันก็มาจากสาเหตุนี้นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาเรื่องถึงความหมายนะครับดาวอาทิตย์เข้าความเสียหายนะครับอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเรื่องของความเป็นผู้นำอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเรื่องการตัดสินใจแล้วก็หมายถึงเรื่องของการที่เราตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างทุกความเป็นไปในชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจทั้งนั้นแหละดังนั้นเนี่ยถ้าเราตัดสินใจถูกเราก็มีชีวิตที่ดีครับแต่ถ้าเราตัดสินใจผิดบางครั้งมันแก้ไขไม่ได้เราย้อนเวลากลับไปแก้ก็ไม่ได้นี่แหละครับคือสิ่งที่น่ากลัวนะเมื่ออาทิตย์เข้าความเสียหายเนี่ยก็แปลว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยมั่นใจบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยคิดว่าทำได้เป็นปกติวิสัยมันไม่ได้ส่งผลตามปกติแล้วครับแต่มันกลับส่งผลให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นครับหรือบางครั้งนะครับคุณอาจจะต้องเสียชื่อเสียงสูญเสียความมั่นใจหรือว่าเสียเครดิตแบบที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนครับอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งแล้วจะแก้ไขยังไงก็ต้องบอกว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เวลาดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาแบบนี้แล้วเข้าในตำแหน่งความเสียหายแบบนี้นะครับสิ่งที่ทำได้นะครับก็คือมีสติรอบคอบให้มากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผมบอกไปนะครับสิบห้ามีนาคมถึงสิบสี่เมษายนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเรามีดาวที่รออยู่นะครับเช่นเป็นเลขสามเป็นเลขศูนย์แบบนี้จะไม่ส่งผลดีเลยนะครับเป็นเลขแปดนะครับไม่ส่งผลดีกับดาวอาทิตย์ที่เข้ามาเลยแล้วไม่ส่งผลดีในช่องที่ไม่ดีด้วยนะก็คือช่องนี้มันเป็นช่องความเสียหายแล้วดาวมันมาเจอกันเนี่ยเป็นดาวที่เป็นการปะทะกันอย่างเช่นพวกศัตรูกันอย่างเช่นหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับหรือว่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนี่ยก็ยิ่งส่งผลร้ายเลยครับเหตุที่มันจะเบาบางลงได้นะครับมันต้องไปเจอดาวที่มันเป็นคู่ที่ดีครับซึ่งอันเนี้ยเป็นรายละเอียดที่แต่ละคนเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมเน้นย้ำเสมอว่าการดูดวงโดยใช้โหราศาสตร์ไทยนะครับหรือว่าการดูดวงโดยใช้ดวงดาวเนี่ยจริงๆคือคำว่าโหราศาสตร์ทุกประเภทเนี่ยคือสถิติหมดเพราะมันคือการดูดวงดาวดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้แล้วหลายคนไม่รู้ก็คือไม่รู้ดาวประจำตัวของตัวเองถึงเวลาแล้วครับที่เราควรจะรู้แล้วก็วางแผนชีวิตจริงๆจังๆสักทีนะครับอย่าฟังเพื่อความบันเทิงเราสามารถตรวจสอบได้ฟรีนะครับที่แซินแส แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี เป็นระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเอง มีผู้ใช้งานแล้วมากกว่า หกแสนห้าหมื่น คนนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นอยู่ทุกวัน คุณสามารถที่จะลงทะเบียนได้ฟรีนะครับ โดยใช้โค้ด สี่ห้าหก ครับ แล้วคุณก็จะเห็นลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ เห็นปีนักษัตรแบบโหราศาสตร์จีนด้วยนะครับ แล้วก็เห็นดาวประจำตัวของคุณครับ ว่าดาวทั้งสิบดวงของคุณเนี่ยอยู่ในช่องไหนบ้าง ดาวที่อยู่ในช่องใดเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณตลอดชีวิตนะครับ แล้วหลายคนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับ อันนี้น่าห่วงที่สุดเลย ฟรีครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ผู้ใช้งานเกินครึ่งล้านแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น เพราะระบบเนี่ยไม่มีการขอชื่อเบอร์โทรศัพท์ อีเมล บัตรเครดิตเลย คุณใช้งานได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับ ปิดท้ายนะครับ ดาวดวงสุดท้ายนะครับ ที่ย้ายในเดือนมีนาคมนี้ครับ ก็คือดาวศุกร์หมายเลขหกนะครับ ดาวศุกร์หมายเลขหกเนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งตัวตนครับ ก็ย้ายออกจากช่องเดิมที่เป็นช่องความเสียหายเนี่ยเข้ามาสู่ตัวตนครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ยี่สิบแปด มีนาถึง ยี่สิบสอง เมษายน เหมือนเดิมครับ ดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน และก็ความรัก เมื่อย้ายเข้ามาในตำแหน่งตัวตนเนี่ยก็จะส่งผลดีกับตัวคุณเองโดยตรงเลยครับ คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นครับ สำหรับคนที่โสดเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ แต่สำหรับคนที่ไม่โสดเนี่ยเสน่ห์ก็ใช้ได้ในขอบเขตที่จำกัดนะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ในฐานที่เข้าใจ ซึ่งเชื่อว่าคนไม่โสดก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับ เราจะไปใช้เสน่ห์เราพร่ำเพรื่อแบบคนโสดเนี่ยคงไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิทธิ์ในการเลือกของเราเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับนะสิทธิ์มันหมดไปแล้ว เราเราเราทำได้อย่างอื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้เสน่ห์ในทางที่ดีครับ ก็จะนำพาให้เกิดการเงินนั่นเองนะครับ เราไปใช้เสน่ห์ให้มันได้เงินน่ะนะครับอ่าแล้วก็อาจจะได้เงินมาจากใคร อันนี้หลายคนก็อาจจะสงสัย ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ดาวมันเข้ามาในตำแหน่งตัวตนนะครับ คงไปให้คนอื่นหาให้คงไม่ได้ ก็ได้เงินจากตัวคุณเองนี่แหละเป็นหลักนะ ว่าคุณจะได้เงินจากเรื่องอะไรนะครับ หรือว่าจากใครนะ ก็ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนหาเองนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าในช่องตัวตนคุณมีดาวที่เป็นกลุ่มมิตรกับดาวศุกร์ โอ้ยิ่งดีเลยนะครับ เช่นถ้าเกิดคุณมีเลขสามอยู่ มันก็จะกลายเป็นหกสามถ้าคุณมีเลขเก้าอยู่ก็จะกลายเป็นหกเก้านะครับ คุณมีเลขสี่อยู่มันก็จะกลายเป็นหกสี่แบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ดีมาก เพราะว่าหกสามก็คุณก็จะมีพลังนะ มีกำลังวังชาในการที่จะกระตือรือร้นออกไปหาเงินมากขึ้น ถ้าเป็นสี่อู้เสน่ห์ก็มาล้นเหลือมาเต็ม เพราะว่าหกสี่สี่หกเนี่ยคือคู่ขวัญใจคนครับ ถ้าเป็นเก้านะครับ อู้อันนี้ก็มีออร่ามีแสงอย่างกับดาราเลยนะ เห็นไหมมันดีหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นดาวที่ดีนะ แล้วก็เจอกันในช่องที่ดีด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดีซ้อนดี อันนี้ดีมาก แต่ก็อาจจะมีบางท่านนะครับ ก็คือมีดาวพื้นดวงเดิมเนี่ยที่รองรับอยู่เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เช่นเป็นเลขเจ็ด เป็นเลขศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยก็ จะส่งผลไม่เต็มที่นะแต่ถึงยังไงก็ตามมันเจอกันในช่องที่ดีนะครับมันก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่เรื่องดีนั้นเนี่ยอาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่ามันไม่ส่งผลดีเต็มที่เท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรแล้วก็พอผมพูดถึงดาวในพื้นดวงแล้วก็ยังไม่เข้าใจต้องไปกดดูแล้วนะครับที่ แอทซินแสครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับใช้โค้ด สี่ห้าหก ด้วยนะครับจะได้ตรวจฟรีดูฟรีได้ทันทีนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์นะครับ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด สี่ห้าหก ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือกสองทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา